กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัต และก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับ ก็มีน้องแนะนำให้ผมเล่นนะ ชื่อเกมว่า The Happy Game นะครับ เกมที่แบบว่ามีความสุขหรือเปล่า Happy นะครับ แต่ intro มาตะกี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เขาบอกว่า Happy Game ไม่ใช่เกมที่ Happy แล้วมันจะยังไงนะครับ โอเค สตาร์ทมารู้สึกว่าตัวเรากำลังจะวาดรูปอยู่ แล้วกลางคืนแล้วเหรอ ดึกแล้วเหรอ แล้วยังไง ผมต้องเล่นยังไง แล้วมีเครื่องรางอะไรห้อยไว้ด้วยเนี่ย เครื่องรางนี้น่ากลัวนะครับ โอเคแล้วไง โอ้หาว นอน อือหือ ผมถามไปในแถบชุมชนนะครับ น้องก็แนะนำพี่ลองเล่น Happy Game ดู โอเค หลับแล้วเหรอ ตะกี้ยังวาดรูปยังเมามันอยู่เลย แล้วยังไงต่อนะครับ เราต้อง อ๋อ เราดึงผ้าห่มได้ เอาดึงแล้วตื่นเลยเหรอ เดินซ้ายเดินขวาไม่ได้ อ๋อ โอเค ใช้เมาส์ลาก อือหือ เหมือน Nightmare Never Ending หรือเปล่าเกมแนวนี้นะครับ กลัว น้องบนเล็ก ของขวัญ อ๋อ ให้ลากขึ้น โอเค แล้วหน้าน้องแม่งยังแจ่มใสอ่ะ ยังไงอ่ะ โอเค ไม่ได้ เด้ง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 โอเค ลากลง แล้วยังไงวะเนี่ย เกม point and click เหรอน้อง ไอ้นี่อ่ะ เอาไอ้นี่หาย อันนี้ก็ทำไม่ได้ โอเค หลุดมาครึ่ง อะไรวะเนี่ย โอเค เอา ตุ๊กตา ผมจำชื่อไม่ได้นะ ตุ๊กตาที่มันมีหลายๆซ้อนเนี่ย เหมือนของ น่าจะของญี่ปุ่นนะใช่ไหม ให้ผมทำอะไรวะ อย่าจำนะผมกลัวมากที่สุดเลยถ้ามันมีจำเนี่ย โอเคไม่มีจำตอนนี้ยังไม่มี อือฮึให้สั่นระฆังแล้วหุ่นแม่งเปลี่ยนไปนะครับ แล้วยังไงอะ ยังไงวะเนี่ย เอาน้องไม่ไหวแล้วนะครับน้องแม่งกังวลมาก โอเครวมกันรวมร่าง มีน้องตอนตายด้วย น้องโดนเลย ลูกบอลตะกี้น้องโดนอะไรเสียบก็ไม่รู้นะครับ ลูกบอล อ๋อฮะเดี๋ยว flashback อ๋อมี flashback อ้าวน้องโดนแย่ง เฮ้ยมันมีเกมไทยอีกเกมหนึ่งนะ เดี๋ยวว้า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 วอะไรเนี่ย เกมไทยอีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับ โรคซึมเศร้านี่ครับ น่าสนไหม แต่มันก็น่ากลัวนะโอเคแล้วเราต้องทำยังไง จับบอลไม่ได้ น้องต้องวิ่งเปล่าโอเคน้องวิ่งอ๋อโอเคน้องวิ่งตามบอล อือฮึแล้วเราจะไปเจออะไรอีกนะครับ เดี๋ยว ต้องทำยังไง โอเค หัวหมี โอเคเอ้ยใส่ได้เลยเหรอ อ๋อมีตบมือ อ้าวกดก่อน โอเคอ๋อถ้ากดแล้วจะมีของโผล่ ประมาณนั้นเดี๋ยว แล้วผมจะเอา อ๋อให้น้องถือไว้ก่อนได้โอเค แล้วเดี๋ยว เพิ่งไม่ได้ว่ะผมอยากลองถ้าผมกดตรงฝั่งนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่เป็นไรอ่ะหัวใส่สิ ทำไมชี้ให้ไปอีก อ๋อมันไปอีกได้ เอาเดี๋ยวเอา ไปดิน้อง โอเคไปได้ มัน puzzle game เลยนี่หว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเราต้องมาดึงฝั่งนี้ ไม่สิเดี๋ยว ลิง ไม่ได้เอ๊ยยังไงเนี่ยงงนะเนี่ย โอเค โอเค ของจะมาโผล่ฝั่งนี้ แล้วเราต้องดึงไอ้นี่ลง แล้วฝั่งนี้ก็จะมา ใช่ไหม อะไรมาเนี่ย โอเค เห็น อ่าฮะ มาไหมหัวลิง โอเคมา โอเค ได้หัวลิงแล้วนะครับ เฮ้ย นี่มันเกม puzzle ชัดๆเลยนี่หว่า โอเค ใส่ได้ครบทั้ง3แล้วไง เอากดไม่ได้ เอาดีใจอยากได้ โอเค ลิงตีฉาบตีชิง เอาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วอะไรอะตรงนี้ น้องเอาเกมอะไรไหมพี่เล่น เออ วิ่งเลย อ้าว ไม่ flashback ว่ะ โอเค เดินหน้าต่อใช่ไหม ลูกบอลอีกแล้ว น้องเป็นอะไรลูกบอลเนี่ยฮะ ไม่ได้ อ้าว เดิน วิ่งไล่บอลอีกแล้ว โอเค เราจะเจออะไรต่อไปนะครับ ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี3ตัว หมี4 5ตัว6เยอะเกินไปแล้วเนี่ย โอ้ มันไม่ happy นะแบบนี้เนี่ย ยังไงล่ะทีนี้ เราต้องเอาลูกบอลนะครับ ยกไม่ขึ้น น้องก็อยากได้นะครับ เดี๋ยวนะ มันเหมือนกับขันอะไรบางอย่าง แต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นวะอ้าว ฝั่งนี้นะ โอเค มันเหมือนแม่แรงนะครับ บอกตรงเชี่ยหนักมากตอนนี้ <laughs> happy game โอเคมีอะไรออกมาก็ไม่รู้ เต็มละ ต้องอีกฝั่งหนึ่งสินะงั้น ถึงว่า แล้วถ้าปล่อย ปล่อยไม่ได้ ต้อง โยกเอาเหมือนแม่แรง โยกโดยไม่มองงั้นหรือ โอเค อ่าฮะ หยิบลูกตาออกมา เฮ้ยดีไซน์มือแบบนี้เพิ่งเคยเห็นว่ะโอเค เอาเปิด เอาเปิดได้อีก โอเค แล้วจะฉีกออกจาก อ่าฮะบอลอยู่ด้านใน แม่งทำไมมันอึดอัดจังวะ โอเค ต้องวิ่งไล่บอลอีกเลยสิใช่ไหม น้องฝันบ้าฝันบออะไรของน้องวะเนี่ยแม่งน่ากลัวชิบหาย โอเคบอลก็วิ่งหนีเราอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วจังหวะนี้เราจะไปเจออะไรอีก อืมฮึ อืมฮึ เดี๋ยวตุง ตุง อ๋อ นอกจากน่ากลัวแล้วยังงงนะครับมันอะไรเนี่ย อ๋อกลิ้งได้ด้วยกลิ้งได้ด้วย โอเค รู้สึกว่าจะมีรอยมืออยู่บนหน้านี่ครับหรือว่าเราต้องทำอะไรกับ นั่นไงว่าแล้วโอเค ไม่โดน โอเคโอเค ไอ้ Real Life Horror Story น่ากลัวกว่านี้เยอะนะครับอันนี้ยังพอว่าจิ๊บจิ๊บ puzzle ก็ถือว่าชิวๆเพราะว่ามันใบหมดนะครับโอเคตะกี้เราตะแคงได้ใช่ไหม เอา ไปเอาได้ไหมน้องโอเคไปเอาได้ เดี๋ยวเดินไปสิ อะไรอะ อะไรมาเนี่ย เอามันเดินตามว่ะน้องวิ่งแลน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 หำแลน เฮ้ยมือแม่งยืดเว้ยมือแม่งยืด ก็ยังเป็น demo อยู่นะครับขอบคุณที่เล่น demo นี้นะครับ Happy Game เป็นเกมที่ไม่ happy นะครับ แล้วทำไมตั้งชื่อว่า Happy Game วะ ตั้งแบบพวก nightmare อ๋อมันจะซ้ำเขาหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นโอเคใช้ได้แหวกแนวดีนะครับไม่ถึงกับดุ้งไม่ถึงกับจ้ำแต่ มันก็รู้สึกแปลกๆนะ จะว่าขนลุกไหมมันก็ไม่มันอึดอัดมันอึดอัด มันอึดอัดมากกว่านะครับ ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงนะครับที่ได้ดูผมเล่นเกมนี้เนี่ยแล้วถ้าใครอยากเล่นนะครับมันเป็น demo เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> หา search แล้วก็ไปโหลดเล่นดูได้นะครับ โอเค ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับถ้ารู้สึกแบบไหน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้